ค่ารถค่าเลี้ยทำบุญไปให้แล้วเมาไปเลยบ่ต้องหาบมันนะ
อันนี้ค่ารถเด้ออีปออีแม่เอ้ย
บอกยาในอีหลาเอารถอันปิกอัพมาเอาเลย
เอารถสิบล้อมาเอาเลยหลาย
สิบล้ออันเขามาจอดแล้วข้างฟังนั่นละ
หลายสวนสุแนวมาเอาเลย
สวัสดีครับผม
เออดีดี
สิบห้าค่ำเดือนสิบครับผม บุญก่อสากมันว่า ผู้ใดนี่ ผู้ใดนี่ ยิ้มได้ไหม สวัสดีครับผม แม่ครัวกำลังมัวสวยไว้นะครับผม
เลยแม่กว่า
ตอนนี้กำลังเตรียมอาหารให้พระ โอ้แม่บินสวัสดีครับ วันนี้สิบห้าค่ำเดือนสิบครับผมบุญข้าวสากเด้อพี่น้อง โอ้
กับไผลูกกับไปย่ามาบ่
มาอยู่ครับผมสวัสดีครับ แม่ครัวเฮากับไม่ได้อุดมสมบูรณ์นะครับอ้วนท้วน อันนี้แม่วงครับแม่วง
น้อง น้ำเขาไปทางไหนนะ
คึกคักกันไงเลยครับผม บุญข้าวสากนะครับ สิบห้าค่ำเดือนสิบครับผม อ่าชาวบ้านโนนท่าเฮาก็จะ มาทำบุญตักบาตรยามมื้อเช้านะครับจะร่วมกันแบบนี้นะครับผม ช่วงประมาณห้าโมงนะครับผมก็จะห่อข้าวสาก ออกมาร่วมตัวกันที่วัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผู้สาวครับผู้สาวนี่สวดวะนี่ บุญข้าวสากก็จะเป็นการทำบุญให้ปู่ย่าตายายนะครับญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว วันนี้มาทำอะไรคะ วันนี้มาทำอะไรคะ อะ ข้าวสากใช่ไหม โดยมีความเชื่อว่าพญายมพิบาลนะครับจะปล่อยผีปล่อยเปรตนะครับจะให้มารับบุญรับกุศลรับข้าวสากในมื้อ วันสิบห้าค่ำเดือนสิบนะครับ ญาติพี่น้องทุกคนก็จะมา เขียนคำถวาย ข้าวสาก เอื้อนซื้อเอื้อนน้ำผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับให้มารับบุญรับกุศลในมื้อนี้ กลับไปภูมิภพของเพิ่นนะครับ ให้ลูกหลานทุกคน เจริญรุ่งเรืองนะครับผมผู้ใดมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานหา ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ เป็นขอโทษ
จับมัน คนอยู่ไกล
เสร็จพิธีตอนเช้า บุญข้าวสาก อืม
อุ้ย
ตอนนี้ก็ มาอ่า หาเขาหาปลาให้ผู้ล่วงลับ
ฟังข่าวให้ปารีนะพี่พี่อยู่ข้างแม่อยู่ข้างแม่
นะครับผม อืม นี่ครับผมหลังจากเฮาย่ามเช้าเฮาไปวัดแล้วครับ เฮากลับมาเฮามาขอข้าวสากครับผม นี่แหละครับวิธีการห่อข้าวสาก ใส่ทุกอย่างนะครับผมใส่ทุกอย่างของหวานของข้าว ของมัน ใส่หมดทุกอย่างครับเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับผม ใส่ของครบทุกอย่างแล้วก็มาห่อครับแบบนี้ครับผม เดี๋ยวก็จะเอาไปไหนคะ เอาไป
ไปวัดค่ะ
ฮะเอาไปไหนนะ
ไปวัดค่ะ ไปวัดค่ะ ไปย้ายให้ญาติ
อืม
มีหมาก มีพลูบุหรี่พร้อมนะคะ
ไหน นี่มีหมากมีพลู
หมากพลูบุหรี่พร้อมนะคะ ตัดไม้ก็ต้องตัดด้านตามยาวของใบตอง
อืม กัดตามยาวครับพี่น้อง บ่ได้ตัดขวางได้เด้อ
ตัดขวางบ่ได้กิน ตัดขวางเพิ่นบ่ได้กิน
ตัดขวางมีความเชื่อว่าบ่ได้กินครับมันขวาง ต้องกัด ตามยาวตามใบตอง นี่แบบนี้ครับผม โอเคเตรียมใส่ถุงไปวัด นี่ครับผมเอามาเอามาเกาะเอามาร่วมกันเล่นสีมันมาครับนี่ ร่วมกัน ได้เวลาไปยายติบัดนี้
ได้เวลาไปยายแล้ว
โอ้ยพากันอันค้ำทองค้ำใส่กันไทยนี่
โอ้ยเนาะ
อีอันนั้นมันกินอีหยังมากมันคือทองไง
มันกินหมากอร่อย
ตอนนี้กำลังสิยายครับยาย
มีหนูอยู่พี่
ทยอยยายแล้ว จ้า เริ่มย้ายครับผมเริ่มย้ายเริ่มไปว่างครับ เอาสาก เริ่มย้ายครับเริ่มย้ายโอ้คนมาหลายครับผม พี่น้อง
ลูกหลานเขาอยู่ดีมีแห้งกินให้เต็มที่ด้วยจ้า หลายหลาบอก ผู้เฒ่ายาทำบุญไปให้แล้วเมาไปเลยบ่ต้องตามมันนะ
มีค่ารถเด้ออีปออีแม่
บอกงานในอีหลาเอารถอัน ปิกอัพมาเอาเลย
เอารถสิบล้อมาเอาเลยหลาย
สิบล้อเขาจอดเอาข้างกันนั่นละ
หลายสวนคือแนวมาเอาเลย
ตัวนี้ก็เริ่มเก็บครับผมเป็นลั่นคองให้เก็บแล้วเก็บ เก็บของไผ่ห้ามเก็บของเจ้าของมาสั่นครับผม
เก็บได้ไหมคะ
เก็บไม่ได้ครับเนี่ยเป็นเป็นเป็นห่อนะลูกเอาเป็นห่อค่ะที่เป็นห่อ นั่นแหละโอ้ยจะวิ่งเก็บ <laughs> เก็บใส่ตะกร้ากับปะลินะลูก เริ่มเก็บครับผม นี่ ยาเสร็จแล้วก็เก็บเอาของคนอื่นไม่ให้เก็บเอาของตัวเองนะครับผม <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> เริ่มเก็บแล้วก็สิไปยายให้ยายหน้าให้ พอไตแหกครับผม ดูแลให้รู้แลหน้าเพิ่นว่า กลับบ้านกลับซองเอาไปยายหน้าไผ่หญ้ามัน ครับให้ผีตาแหกให้ปอตาแหกรักษาให้รักษาหน้าเขางามๆ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ปลากระป๋องปุ้มปุ้ยด้วยนะคะ